สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ แอดนางฟ้านะคะ
Spend a day looking blank.
เจาะใจลุงหวัง ศาลเจ้าพ่อขุน
I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows
คุณชายกทมนะคะ 1 มีนาคม 2565 ล่าง 89 81 80 สั่งลุยนะคะ บนให้หลัก 9 90 93 96 293 796 ล่างนะคะให้หลัก 8 80 83 86
Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand
คู่โต๊ดบนล่าง 08 09 00 28 29 20 38 39 30 ศาลเจ้าพ่อขุนนะคะให้หลัก 3 หลัก 6 หลัก 8 หลัก 9 เด่นที่หลัก 3 หลัก 6 31 34 37 61 64 67
That there is so much I don't know. I lost count and my sense.
เลขเจาะใจลุงหวังนะคะ ให้หลัก 5 หลัก 8 เจาะทะลุใจที่หลัก 5 คู่เงิน 53 54 57 59 84 85 87 89 คุมทรัพย์นะคะ 758 758 ยอดอาจารย์ดังนะคะ บนให้หลัก 0 602 109 02 03 06 09 ล่างให้หลัก 9 90 93 94 96 มาตัวนะคะให้หลัก 9 หลัก 8 395 682 92 94 95 97 82 84 86 87 เน้นที่ 97 87